วันนี้เช็คอินกินเที่ยวพาทุกท่านไปทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ พี่ลุงกับน้องนาดาวก็นัดกันที่รถไฟฟ้าสายสีชมพู เราไปลงสถานีคูบอนนะคะ แล้วนั่งแท็กซี่ต่อเข้าไปในซอยคูบอน 44 เมื่อมาถึงเราเดินเข้าไปข้างในโอ้โห บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ และที่สำคัญโอ้โห เรามาเจอป้ายป๋าดันเมนูเด็ดค่ะ สุดยอดมากเลย เมนูอาหารที่นี่เยอะมากเลย เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ วันนี้เราได้ booking อาหารไว้แล้วนะคะ น้องนาดาว booking ผ่านแอปพลิเคชัน Food Paying นะคะ ของรายการป๋าดันเมนูเด็ด สุดยอดมากเลย จะได้รับส่วนลด 5%ด้วยนะคะ แล้วพี่ลุงนะคะก็ได้มาเจอเมนูใหม่ๆนะคะ แล้วก็สั่งเมนูใหม่ๆมาเพิ่มด้วยนะคะ อันนี้พี่ลุงก็ชอบมากเลยแซลมอนยำนะคะ โอ้โห รสชาติบอกได้เลยว่าอร่อยสุดๆ ดูการกิน โอ้โห มุมมาม อร่อยจัดค่ะ มุมมามไปหน่อยนะคะ แล้วก็แซลมอนยำรสชาติแซ่บอีหลีเด้อจะบอกให้ โอ้โห พี่ลุงกินยำแซลมอนไม่ยอมหยุดเลย น้องนาดาวก็มองหน้า โอ้โห พี่ลุงกินได้ไงเนี่ย กินไม่ยอมหยุดเลย ไม่แบ่งน้องมั่งเลย <laughs> พี่ลุงชอบมากเลยนะคะ เมนูแซลมอนนะคะ แล้วก็อาหารญี่ปุ่นเนี่ย ทานไม่มีเบื่อเลยนะคะ ต่อด้วยข้าวอีกนะคะ ข้าวแซลมอนเมซิบาระดัง โอ้โห อร่อยสุดๆ พี่ลุงนะคะ สายสุขภาพกลัวอ้วนนะคะ แต่มีสโลแกนบอกว่ากินก่อนลดทีหลังนะคะ <laughs> วันนี้พี่ลุงได้ทานอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ มีความสุขมากเลยนะคะ วันหยุดวันนี้ได้มากับน้องนาดาว เราดูรายการป๋าดันเมนูเด็ด แล้วก็เห็นร้าน RinJi นะคะ ก็เลยนัดกันมา ถ้าเกิดใครอยากทานอาหารอร่อยๆ ก็อย่าลืมรายการป๋าดันเมนูเด็ดนะคะ วันนี้พี่ลุงขอพร และก็มีความสุขอิ่มอร่อยค่ะ อย่าลืมนะคะ ร้าน RinJi ซอยคูบอน 44 ค่ะ แวะมาให้ได้นะคะ จองเมนู booking จากป๋าดันเมนูเด็ดได้เลยค่ะ